เดี๋ยวนิดนึงนะ ผมคิดได้ละ ศิลปินที่เคยทำงานร้านสะดวกซื้อก็ตุ้ยเกียรติกมลไง ตุ้ยเอ
อ่า
เอฟ เราเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเนี่ย เมื่อก่อนก็ทำงานที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะ
เรียกว่าสู้ชีวิตมาก
อ่า นะครับ
มาต่อกันที่ ไฮโซ Happening นะครับ
เชิญเลยคุณ
วันนี้นะฮะมีเรื่องราวของ Paris Boles นะครับโรงแรมฟองสบู่มาฝากกันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะและในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเห็นเลยเหล่าไฮโซก็นิยมเล่นกีฬานะคะมีลงโซเชียลเน็ตเวิร์กกันมากมายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณฝนทิพย์วรยะเสวีนะคะซึ่งเธอนะคะโหมออกกำลังกายจนครอบครัวเป็นห่วงเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสาวไฮโซที่น่าชื่นชมในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะถ้าสังเกตดูดีๆนะคะจะเห็นว่าคุณฝนทิพย์วรยะเสวีเป็นสาวหุ่นดีและมีหน้าตาผิวพรรณที่เปล่งปลั่งขัดกับตัวเลขของอายุที่เดินหน้าจนหลายคนค่ะเอ่ยปากชมเลยนะคะว่าเธอนะคะคล้ายป้าจีอัชราพันธ์ทั้งทรงผมและรูปลักษณ์ภายนอกซึ่งคุณฝนทิพย์เผยว่าการออกกำลังกายของเธอค่ะเป็นเหมือนขนมหวานที่จะทำให้รู้สึกอารมณ์ดียิ่งถ้าวันไหนได้ควบสองทั้งเช้าและเย็นจะแฮปปี้มากเลยนะคะแต่สำหรับคนในครอบครัวเธอเองกลับเป็นห่วงค่ะเพราะมองว่ามันค่อนข้างจะหนักเกินไป
ออกกำลังแล้วกัน ลูกก็ค่อนแคะบ้างบอกแม่เล่นหนักไปหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ ก็พยายามเตือนๆแต่เราก็เออเนาะเราก็บ้าไปอ่ะก็รู้ตัวว่าบ้า ออกกำลังกายขนาดไหนเอ่ย ออกเยอะมากค่ะ ต้องขอบอกเพราะว่าจะตื่นนอนตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่งเดินมาออกกำลังหนึ่งชั่วโมง แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานทานอาหารไปทำงาน เสร็จแล้วก็ออกจากที่ทำงานห้าโมงก็จะไปที่โปโลคลับ แล้วก็ออกกำลังอีกประมาณเกือบสองชั่วโมง แล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านทานอาหารเสร็จปุ๊บก็จะเดินย่อยอาหารอีกครึ่งชั่วโมง เป็นคนชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าเห็นตัวอย่างคุณพ่อว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานหนักมาก แล้วก็เอ๊ะทำไมคุณพ่อยังดูหนุ่มอยู่ ผมยังดำปีอยู่ก็เออนะ คุณพ่อเราออกกำลังกายทุกเช้าเลย หลังจากนั้นก็เลย ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เรียนเรียนปริญญาตรีเนี่ยแต่ก่อนเนี้ยต้องยอมรับว่าเป็น exercise-aholic เลยประมาณอย่างนั้นเลย คือถ้าวันไหนไม่ได้ออกจะอารมณ์เสียนะ แล้วก็จะไม่ยอมออกงานเย็นๆเนี่ยไม่ไปงาน หงุดหงิดจะต้องไปออกกำลังกาย คือจะเล่นเครื่องแล้วก็จ็อกกิ้งค่ะ แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มโยคะ แล้วก็กำลังเริ่มติดโยคะ ก็จะเปลี่ยนจาก ทุกเย็นเนี่ยจะไปออกไปตอนเย็นวันหนึ่งก็จะสละเวลาให้มาเล่นโยคะอีกประมาณเกือบสองชั่วโมงวันแล้วก็วันอาทิตย์เช้าอีกสองชั่วโมง
ผลดีที่ได้จากการออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นอย่างไรคงไม่ต้องบอกนะคะ เพราะเห็นชัดๆกันอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรควรออกกำลังกายให้พอเหมาะพอดีจะได้ไม่บาดเจ็บและไม่เป็นอันตรายค่ะ
ออกกำลังแล้วกัน ออกกำลังมา
ชอบชอบชอบออกกำลังกายแบบแบบไหน
โหออกชอบมาก ออกทุกอย่างออกเดี๋ยวนี้เพิ่มโยคะ
โอเค
ออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ต้องควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายแล้วนะคะ แล้วก็ทานเหมือนเดิมเยอะมากมาย อย่างที่เห็น forward mail กันนะคะ หรือ forward ที่ message นะคะ เขาบอกว่าก็จะเหมือนหมูแข็งแรงตัวหนึ่งค่ะ